ปัญหาหลังคลอดนี่คือเหมาจบแล้วใช่ปะ ปายแปรงฟันทีเลือดกลบปากนึกว่าโดนตบ ช่วงหลังคลอดใครเคยเป็นบ้าง แปรงฟันอยู่เลือดออกโดยที่ไม่รู้ตัว เหงือกบวมทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยเป็น มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะแม่ มันเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายอะขาดสารอาหารและฮอร์โมนรวนอยู่ สาเหตุหลักที่แม่มีเลือดออกตามไรฟันก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง ทำให้เส้นเลือดฝอยในเหงือกอะอ่อนแอ ขาดวิตามินซี เหงือกอักเสบ ฟันโยกง่าย ขาดแคลเซียม วิตามินดี กระดูกและฟันไม่แข็งแรง เหงือกไวต่อการอักเสบ นอนน้อย เครียด ภูมิตก ระบบฟื้นฟูในร่างกายทำงานแย่ลง ร่างกายก็อักเสบง่าย แม่บางคนคิดว่ามันเป็นเพราะแปรงฟันแรง แต่จริงๆ มันไม่ใช่ กายอะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือและว่าถ้าปล่อยไว้นานอาจจะลุกลามถึงรากฟันก็ได้ ปัญหาหลังคลอดอะมันมีเยอะมาก ปายอะผ่านมาหมดแล้ว แม่ปายมีเซตฟื้นฟูสำหรับแม่หลังคลอดที่เติมทั้งโปรตีน วิตามิน สารอาหาร ฟื้นฟูฮอร์โมน ช่วยให้ร่างกายของแม่ฟื้นได้ทั้งจากข้างในและภายนอก ใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่ทักมาหาแม่ปายได้เลยค่ะ แม่ปายมีแบบประเมินสุขภาพหลังคลอดฟรี พร้อมแนะนำสูตรที่เหมาะสมกับคุณแม่โดยเฉพาะ